ครับผมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผมมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวสงกรานต์ครับพี่น้อง <coughs> พ้อกันวันเสาร์วันหยุดของอิสราเอลครับพี่น้องนี่มาเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นครับพอดีอั่นหมู่อั่นอ้ายเขาเจ้าเฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดหยังเนาะก็เลยไปได้มาอั่นถ้วยหนึ่งครับผมเฮาก็สิมาต้มเอาเฮามาต้มใส่น้ำร้อนน้ำหยังเอาเนาะพี่น้องเนาะอืมสิประมาณนี้เนาะนี่แหละครับ <coughs> อาจจะบ่คือข้าวปุ้นบ้านเฮาเนาะมาเด้อพี่น้องเอ้ยอืมอืมอืมโอ้มันแซ่บหลายอืมโอ้ <coughs> โอ้เข้าทางเพิ่นเนี่ย แซ่บพี่น้องครับตอบคำถามจากพี่น้องทางบ้านนะครับ ที่ถามผมเข้ามาหรือว่า <coughs> ผมบอกก่อนว่าเพิ่นเห็นแบบว่าคลิปผมมาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลแล้วบัดนี้เพิ่นสนใจนะครับ เพิ่นสนใจที่สิอยากมาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลหรือว่าอิหยังซี้เนาะคำถามจากพี่น้องทางบ้านนะครับ ที่เพิ่นถามผมเข้ามามื้อนี้ผมก็สิมาตอบให้คำถามแรกนะครับ ก็คือสมัครอยู่ไสอิหยังจั่งใดนะครับ เนาะอันนี้แล้วก็คำถามที่สองนะครับเราต้องได้เรียนภาษามาบ่นะคำถามที่สามนะครับเนาะผู้หญิงนะครับ สามารถมาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลได้บ่อิหยังมันว่ามีงานสำหรับผู้หญิงบ่หรือว่าอิหยังซี้เนาะอันนี้ผมก็ถือว่ามาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลไปเลยก็แล้วกัน อืม นี่คือสามคำถามสี่คำถามที่พี่น้องถามผมเข้ามา ผมขออนุญาตนะครับ แนะนำเจ้าของก่อนครับ <laughs> มาแนะนำผมก่อน ผมนะครับ เป็นบ่าวสงกรานต์นะครับ ที่เดินทางมาจากประเทศไทยมาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับเนาะอ่า บางคนอาจจะเห็นผม หรืออาจจะบ่เห็นผม อาจจะมาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ได้นะครับเนาะอ่าอาจสิมาศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางมาจากประเทศไทย มาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับ มีหลายนะครับ มีหลายที่ผมมาเฮ็ดคลิปนี้คือว่ามีคนถามผมเข้ามาหลายนะ ตอนแรกก็มีคนสองคนถามผมเข้ามาเออผมก็บ่ได้คิดหยังแต่ว่าพอเวลาผ่านไปแล้วบัดทีนี้มีคนถามผมเข้ามาหลาย ผมก็ต้องมาเฮ็ดคลิปคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่า มีคนถามผมเข้ามาหลายว่าเกี่ยวกับการมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลนี่มันจั่งใดอิหยังแหน่เนาะพี่เนาะถามผมเข้ามาเออโอเค ผมก็สิมาตอบให้นะครับเนาะสำหรับคนที่มาศึกษาหาข้อมูลจากทางช่องผม ช่องบ่าวสงกรานต์นะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นทางแฟนเพจหรือว่าทาง YouTube ก็ดีนะครับเนาะหรือว่าทางแฟนเพจของ ที เอ ซี ต่างๆที่ผมได้แชร์ลงไปเอาว่าง่ายๆว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้แชร์อิหยังไปจั่งซี้เนาะอาจสิเห็นของผมช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็แล้วกันเนาะอันนี้ผมก็อยากมาเว้าให้ฟังเนาะครับคำถามแรกก็คือ สมัครที่ไหนครับพี่ อันนี้ผมเว้าจากประสบการณ์ของผมนะเว้าจากประสบการณ์ของผมบ่ได้เกี่ยวกับไอ้ชุดใหม่อิหยังแต่อย่างใดผมขอย้ำก่อนว่าเว้าจากประสบการณ์ของผม ของผมนี่นะครับเนาะสมัคร <coughs> เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พศ เป็นการสมัครอยู่กรมแรงงานนะครับ เป็นการสมัครอยู่กรมแรงงาน ผมต้องบอกว่ากรมแรงงานนี่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ มีอยู่ทั่วประเทศไทย สมมุติ สมมุตินะพี่น้องเนาะ สมมุติเจ้าอยู่จังหวัดอุดรบ่จำเป็นต้องเดินทางไปสมัครอยู่ดินแดงก็ได้ แต่ว่าของผมนี่ ผมไปสมัครอยู่กรมแรงงานดินแดง อืม เพราะว่าผมช่วงนั้น ช่วงนั้นคือผมทำงานอยู่กรุงเทพพอดี แล้วบัดทีนี้มีญาติผมบอกว่าไอ้อยากมาเฮ็ดงานเมืองนอกบ่ อ่า ตอนนี้เขาเปิดรับสมัครพอดี เป็นหยังโตคือบ่ไปลองสมัครเบิ่ง ผมก็ได้ลองไปสมัคร แต่ว่าผมไปสมัคร ผมสมัครอยู่ดินแดง เพราะว่าผมเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพอดีนะครับเนาะ ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัด <coughs> บ่จำเป็นต้องเดินมาทางมาไอ้บ่จำเป็นต้องเดินทางมาดินแดงคือจั่งผมนะครับ เราสามารถสมัครไอ้อยู่กรมแรงงานแต่ละจังหวัดได้นะครับ แต่ละจังหวัดมันสิมีทุกจังหวัดเนาะครับ จากที่ผมไอ้นี่มานี่ มันสิมีทุกจังหวัด เราลองไปค้นหาเบิ่งว่าอยู่ไสอยู่ไสอิหยังจั่งใดเนาะ อันนี้คือของผมเนาะ หรือบ่ก็ซั้นพี่น้อง หรือบ่ซั้นอาจสิมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจสิมีการเปลี่ยนแปลงจากกรมแรงงานว่าสิให้เราสมัครผ่านออนไลน์หรือว่าอิหยังจั่งใดต้องรอติดตามเบิ่งดีๆนะครับ ต้องรอติดตามเบิ่งอันนี้แล้วแต่ทางกรมแรงงานเขาสิแจ้งมานะครับ ทางกรมแรงงานแจ้งมาว่าจั่งใดเราก็ต้องเฮ็ดตามแบบจั่งซั้นนะครับนะ โอเคเนาะ เข้าใจเนาะ เดี๋ยวผมสิขึ้นลิงก์ขึ้นอิหยังให้เบิ่งเนาะ ขึ้นแบบว่าเป็นรูปภาพของเพจ ของเพจกรมแรงงานที่แท้จริงนะครับ ที่แท้จริงให้เบิ่งนะครับว่ามันเป็นรูปภาพจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นให้ อ่า ผมมีภาพมีอิหยังอยู่ เดี๋ยวสิขึ้นให้ ให้พี่น้องไปติดตามทางเพจเพจนี้เนาะ เพราะว่า เพราะว่าเพจเพจนี้นี่เป็นของกรมแรงงานโดยตรงนะครับ มันบ่แม่นว่ากรมแรงงาน เอ้ย มันบ่แม่นว่าเป็นอิหยังที่สร้างขึ้นมานะครับ มันเป็นของกรมแรงงานโดยตรง ให้ไปกดติดตามเพจเพจนี้ไว้ เวลาเขาลงสมัครลงแจ้งลงอิหยังจั่งซี้ เราสิเข้าไปติดตามเพจเพจนี้ไว้นะครับเนาะ อ่า แล้วก็คำถามที่สองนะครับ ต้องได้เรียนภาษาไปบ่นะครับ <coughs> อันนี้ผมขอตอบเลยว่า ประเทศอิสราเอลนะครับ ประเทศอิสราเอล ไม่จำเป็นต้องเรียนภาษานะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียนภาษา ถ้าบ่ซั้น เราศึกษาไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ เราศึกษาไว้นิดๆหน่อยๆไม่จำเป็นต้องเรียนภาษาเหมือนประเทศอื่นนะครับ เราคือว่าแค่เรารู้ภาษานิดๆหน่อยๆ ถามว่าจำเป็นบ่อันนี้จำเป็นอยู่นะครับ อันนี้จำเป็นอยู่บางเที่ยเรามาตกอยู่ผู้เดียวหรือว่าอยู่ บ่มีคนไทยนะครับ เอาเอาง่ายๆว่าคือบ่มีคนไทย คือว่าเรามาตกเฮ็ดงานอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ เราเราก็ต้องศึกษาไว้ ศึกษาคำคำนวณคร่าวๆแต่ว่าถามว่าได้ไปเรียนภาษาเรียนหยังบ่เราก็บ่ได้ไปเรียนดอกครับ เราก็บ่ได้ไปเรียนเราสามารถไปสมัครได้เลยนะเราไปสมัครไว้เลย แล้วเราก็แค่รออิหยังประมาณนี้นะครับเราบ่จำเป็นต้องไปเรียนภาษานะครับสำหรับการมาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอล นะครับเนาะ อ่าแล้วก็คำถามที่สามนะครับก็คือว่า ผู้หญิงนี่มีงานบ่ สามารถ สมัครได้บ่หรือว่าอิหยังจั่งซี้เนาะอันนี้ผมสิตอบ ให้ง่ายๆนะครับ ตอบให้ง่ายๆตอบให้คร่าวๆเนาะ สำหรับผู้หญิงนะครับ โอกาสที่สิมาประเทศ อิสราเอลนะครับ การทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลนี่คือว่าน้อยมากๆนะครับ ผมบอกเลยน้อยมากๆร้อยคน สมมุติปีหนึ่งเนาะ <coughs> อืมอันนี้สมมุติผมยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆสมมุติปีหนึ่ง ปีหนึ่งอาจสิได้มาอยู่สมมุติร้อยคน เอาผมยกตัวอย่างเอาเอาว่าร้อยคนนี่ ร้อยคนสิได้มาอยู่ประมาณห้าสิบคนครับ อืมห้าสิบคนประมาณนี้ ผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆผมยกตัวอย่างให้มันสิได้มาอยู่ประมาณห้าสิบคน เป็นหยังผมคือว่าจั่งซั้น คือว่างานผู้หญิงอยู่ประเทศอิสราเอลนี่เขารองรับน้อยครับ อืม เขารองรับน้อย เราก็ แบบว่า มัน มันบ่มีงานผู้หญิงคือจั่งคือจั่งเกาหลีนะเออว่าง่ายๆถ้าเกิดเปรียบเทียบใส่เกาหลี ถ้าผู้ชายไปเกาหลีแม่นบ่เอาสมมุติเปรียบเทียบใส่กันง่ายๆผู้ชายไปเกาหลีห้าร้อยคน ผู้หญิงไปเกาหลีก็ต้องห้าร้อยคนอิหยังมันสิ balance กันครึ่งต่อครึ่งนะ ว่าง่ายๆมันสิ balance กันครึ่งต่อครึ่งแต่ว่าประเทศอิสราเอลบ่แม่นจั่งซั้นครับ เชื่อบ่อันนี้ผมผมสิเว้าให้ฟัง รุ่นผมนี่ รุ่นผมนี่ ผมบินมานี่ บินมาสองร้อยห้าสิบคน บินมาสองร้อยห้าสิบคน ผู้หญิงมีอยู่สิบเอ็ดคนพี่น้อง อันนี้เรื่องจริง อันนี้เที่ยวบินหนึ่งอาจสิมีอยู่ประมาณสิบ สิบกว่าคนอิหยังประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นการทำงานแบบว่า เป็นการทำงานแรงงานนะ ว่าง่ายๆมันบ่เหมาะสำหรับผู้หญิงนะ มีญาติผมเฮ็ดงานอยู่ภาคใต้นี่ครับ เป็นผู้หญิงคือกัน เชื่อบ่ครับ <coughs> เลาเกิดมาสามสิบปี เกิดมาสามสิบปีเลาก็อายุสามสิบแล้วเนาะ ผมโทรไปเล่นหาเลาโทรไปทักหาเลาเลาบอกว่าเกิดมาอายุสามสิบปีบ่เคยหน้ามืดจักเที่ย เลามาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลมันหน้ามืดในคำเฮ็ดงานในคำหรือว่าอิหยังมันหายใจบ่ทันเนาะพี่น้องมันร้อนแหม คล้ายๆมันร้อนมันมันมันหนักเกินกว่าผู้หญิงน่ะเลาว่ามีมื้อนั้นล่ะเป็นมื้อแรกในชีวิตว่าซั้นว่า หน้ามืด ล้มพับไปเลยพี่น้องเออบ่รู้สติเนาะสตินี่คือว่าหลุดไปเลยมันร้อนอีหลีครับ สำหรับงานผู้หญิงนี่ค่อนข้างสิอาจอาจสิลำบากเนาะครับถ้าเกิดงานผู้หญิงอีหลีนี่แบบว่าต้องไปอยู่แบบว่าโรงแพ็กอ่า โรงแพ็กโรงเพาะชำอิหยังประมาณนี้เนาะมันค่อนข้างหนักเนาะว่าง่ายง่ายมันค่อนข้างหนักมันบ่คือจั่งทางประเทศเกาหลีอิหยังจั่งซี้นะที่เขารับแบบว่างานในโรงงานอิหยังจั่งซี้นะ อันนี้ผมก็มาบอกไว้สำหรับผู้หญิงน่ะเขารับอยู่เนาะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าเขาสิเปิดรับมื้อใดอิหยังจั่งใดนะครับอันนี้ผมบอกก่อนผมบ่รู้ก็คำถามต่อไปนะครับไปยากบ่นะครับไปยากบ่สำหรับผมผมบอกเลยถ้าเกิดเป็นผู้ชายที่ผ่าน ถูกต้องตาม ตามที่กรมแรงงานเขาประกาศแจ้งออกมานี่ผมบอกเลยมาง่ายครับ <coughs> ประเทศอิสราเอลสำหรับผมนี่ผมบอกเลยมาง่ายอืม มาง่ายอีหลีเป็นหยังผมคือว่าจั่งซั้นพี่น้องเราอันนี้ผมสิไล่เรียงไปแต่การสมัครถึงการอิหยังเนาะอันนี้เท่าที่ผมจำได้เอาเท่าที่ผมจำได้ก็แล้วกันนะครับเอาเท่าที่ผมจำได้ก็แล้วกัน คือว่า มื้อที่ผมไปสมัครผมไปสมัครอยู่กรมแรงงานยื่นเอกสารยื่นอิหยังเขาสิมีเอกสารอันนั้นต่างๆเนาะครับเนาะถ้าเกิดรายละเอียดจั่งใดนี่ตอนนี้เขายังบ่ทันได้ประกาศมาถ้าเกิดประกาศมาเดี๋ยวผมสิลงแจ้งในช่องผมนะครับลงแจ้งในช่องผม ทางแฟนเพจผมหรือว่า ไอ้ YouTube ผมก็แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดคลิปอีกเทื่อหนึ่งให้นะครับนะ อ่าอันนี้เอาของผมก่อนก็แล้วกัน พอเราไปสมัครงานอยู่กรมแรงงานแล้วนะครับไปสมัครงานอยู่กรมแรงงานแล้วปึ๊บต่อไปนะครับอันดับต่อไปเขาก็สิแจ้ง ประกาศ ไอ้แบบว่าเป็นคิวนะครับเป็นคิวเป็นคิวเป็นคิวเพื่อเราสิเอาคิวนี่เป็นคิวของเรานี่ เอาคิวของเราไปเข้ากลุ่ม LINE พอเข้ากลุ่ม LINE แล้วปึ๊บทางกลุ่ม LINE เขาสิแจ้งส่งประวัติอาชญากรรมแจ้งส่งประวัติอาชญากรรมแล้วบัดทีนี้เขาก็สินัดมาตรวจโรค นัดมาตรวจโรคพอตรวจโรคผ่านแล้วนะครับเนาะ ตรวจโรคผ่านแล้วเราก็ถ้าเข้ากลุ่ม LINE บินอ่าเข้ากลุ่ม LINE บิน พอขบวนการอิหยังเสร็จสรรพทุกอย่างเราก็แค่รอมื้อบินแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองอีหลี สำหรับผมนี่มันมาง่ายมามาได้อีหลีสำหรับประเทศอิสราเอลถ้าเกิดถูกต้องถ้า ผ่านตามกฎที่เขาวางไว้นะครับนะบ่มีอิหยังยากครับประเทศอิสราเอล แค่เรารอเวลาแค่นั้นเองนะแค่เราเฮ็ดถูกต้องตามกฎที่เขาวางไว้เราก็มีโอกาสที่สิได้มาสูงว่าง่ายๆว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ดีถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดถูกต้องตามกฎเขาทุกอย่างนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ดีถ้าเป็นผู้ชายเด้อผมย้ำเด้อถ้าเป็นผู้ชายแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงนี่ มันสิรอไปประมาณปีสองปีอันนี้บ่ได้เว้าเล่นนี่พี่น้องมันสิรอไปประมาณปีสองปีมันถือว่าโดนนะสำหรับผู้หญิงนี่มันถือว่าโดนครับแต่ว่าผู้ชายนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวมันก็สิได้ ดำเนินการนั่นดำเนินการนี้แล้วก็รอเวลาที่สิได้มาอิหยังประมาณนี้เนาะอาจสิปีหรือว่าปีกว่าประมาณนี้ผู้ชายบ่เกินสองปีครับ ผมรับประกันได้เลยบ่เกินสองปี อืมถ้าเกิดบ่มีหยังผิดพลาดเด้อ รุ่นผมนี่บ่เกินสองปีบินมาครบเบิดทุกคนปีหน้าเขาก็เอารุ่นใหม่เข้ามา บินมาสมทบบินมานำกันอิหยังจั่งซี้นะครับสิประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ผมขอเสริม แหน่นิดหนึ่งครับผมขอเสริมแหน่นิดหนึ่งสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาเห็นผม บ่ว่าสิเป็นอยู่ในเพจ นะครับบ่ว่าสิเป็นอยู่ในเพจหรือว่าสิเป็นอยู่ในช่อง YouTube ของผมนะครับที่มาเห็นผมใหม่ๆ หรือว่าอาจสิมารู้จักกันเที่ยแรกก็ได้บัดแบบแบบว่า เอ่อสิอยากสิหาข้อมูลไปต่างประเทศเอ่ออยากไปเฮ็ดงานเมืองนอกหรือว่าอิหยังจั่งซี้เนาะประเทศอิสราเอลอิหยังจั่งซี้ที่เห็นผมใหม่ๆอ่า อันนี้ผมสิเว้าถึงประสบการณ์ของอาวผมให้ฟังนะครับ ประเด็นหนึ่งง่ายๆสั้นๆเออประเด็นหนึ่งง่ายๆสั้นอาจสิบ่บ่มีเวลาบ่หลายเนาะ ก็คือว่าช่วงอาวผมมานะครับช่วงอาวผมมาอันนี้คือว่าเว้าจากประสบการณ์จริงให้ฟังนะครับ ช่วงนั้นอาวผมมาเนี่ย มาหว่างรุ่นสิบ สิบกว่าปีก่อนก่อนที่ที่ ตั้งกำเนิดขึ้นว่าง่ายๆซะพี่น้อง ก่อนรุ่น ที เอ ซี รุ่นแรกพี่น้องเขาสิเอิ้นว่ารุ่นนั้นคือรุ่นสามแสนอืม คือว่ารุ่นนั้นคือรุ่นสามแสนช่วงช่วงอาวผมมาใหม่ใหม่มาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอล อ่า อันนี้เกิดคนใหม่กำลังที่สิตัดสินใจมาคือจั่งผมนี่ผมบ่เคยมาเมืองนอกแม่นบ่ผมบ่เคยมาเมืองนอกผมบ่เคยทำงานอยู่เมืองนอกแหมบ่เคยห่างพ่อห่างแม่แล้วมื้อหนึ่งมันต้อง มันต้องขึ้นเครื่องบินมาหนีพ่อหนีแม่ แล้วก็ห่างจากครอบครัวมาอิหยังจั่งซี้นะ ก็เลยคิดในใจในใจนี่ก็ย้านอยู่นะความหมายคือว่ามันย้านมันย้านในใจแหมอันนี้ผมสิบอกเลยครับ สมัยแต่กี้สมัยแต่กี้ ก็ผมสิย้านเป็นหยังผมเห็นอาวผมแล้ว ช่วงนั้นบินมารุ่นสามแสนผมเห็นอาวผมแล้วเชื่อบ่พี่น้อง เงินหนึ่งร้อยบาทไทยเออเงินหนึ่งร้อยบาทไทยเด้อ เติมเติมเงินเติมเน็ตอิหยังจั่งซี้เนาะเอ้ยเติมเงินเพื่อที่สิโทรจากประเทศไทยมาอิสราเอลนี่ ได้สิบนาทีพี่น้องนาทีละสิบบาทเด้อครับ อานาทีละสิบบาท แล้วก็ช่วงนั้นนะครับช่วงนั้น แบบว่าเฮ็ดงานมื้อหนึ่งเฮ็ดงานมื้อหนึ่งมันมันได้แค่บ่กี่บาทนะช่วงนั้น เมื่อประมาณสิบปีก่อนน่ะมันได้แค่สองร้อย สองร้อยห้าสิบประมาณนี้เนาะ เติมเงินจากประเทศไทยหนึ่งร้อยบาทโทรกลับโทรมาอิสราเอลนี่ ได้แค่สิบนาทีครับ ผมได้เว้านำอาวผมน่ะเว้าเว้าได้บ่กี่คำอาวเป็นจั่งใดสำบายดีบ่ได้หยังกินกินข้าวกับอิหยังอิหยังจั่งซี้เนาะ ก็ได้แค่ถามกันส่ำนี้ถามกันแค่บ่กี่คำน่ะ มันก็เลยมันติดต่อกันยากนะมันก็เลยเฮ็ดให้ เราโหยหาบ้านเราคิดถึงบ้านคิดถึงอิหยังนะจากผมจากที่ผมสิสื่อนะ มันคิดถึงบ้านคิดถึงลูกถึงเมียถึงพ่อถึงแม่จั่งซี้มันก็เวลาเว้ากันมันก็เว้าบ่อิ่มนะเว้าง่ายง่าย แต่ว่าคุมื้อนี้ครับบ่ต้องย้านนะครับระบบการสื่อสารของ โลกนี้มันพัฒนาไปหลายนะครับมันเปลี่ยนไปหลายคุมื้อนี้ เราขอแค่ว่าเรามีอินเทอร์เน็ตนะครับขอแค่ว่าเรามีอินเทอร์เน็ตคือจั่งผมนี่โทรไปหาลูกผมหรือว่าโทรไปหาเมียผมจั่งซี้ เราก็เปิด แบบว่า ไอ้ แชตเฟซแหม อ่าแชตเฟซเราโทรกลับไปยังประเทศไทยเราก็เห็นหน้าลูกหน้าเมียเออมันก็มันก็บ่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับพอมาฮอดแล้วมันอ๋อมันก็บ่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเนาะ แล้วก็รายได้นะครับรายได้มันก็ถือว่าโอเคนะครับมันก็ถือว่าโอเคสำหรับผมมันก็ดีกว่าอยู่ประเทศไทยหลายอยู่นะครับมันก็ดีกว่าประเทศไทยหลายอยู่ถามว่ารวยบ่พี่น้องผมบอกคำเดียวมันบ่รวย ชีวิตคนเรามันบ่มีคำว่ารวยดอกแต่ว่าเราก็พอสิ ลืมตาอ้าปากได้เราก็พอสิได้มีเงินปลดหนี้ปลดสินเอ่อมีเงินที่สิได้นั่นได้นี่พอมันสิคาดหวังได้นะ เออเดือน นี้ปีนี้เราคาดหวังอิหยังเออโอเคมันก็มันก็พอสิ มันก็พอสิคาดหวังได้นะเอาพี่น้องเว้าง่ายง่ายก็จักผมก็จักสิเว้าจั่งใดอธิบายจั่งใดนะ นะครับเนาะอ่า ก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะครับเนาะมันก็เรื่องเลยเวลามาหลายแล้วมันก็ล่วงเลยเวลามาหลายแล้วก็มาตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องทางบ้านซื่อๆเนาะครับเนาะ ก็จั่งใดก็จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับถ้าเกิดผู้ใดมีอิหยังคำถามที่สงสัยหรือว่าอิหยังนี่ ก็สามารถ ไอ้คอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาถามผมก็ได้เนาะถ้าเกิดมีเวลาเนาะครับถ้าเกิดมีเวลาผมก็สิออกมาตอบหรือว่าอิหยังจั่งใดให้นะครับเนาะ แล้วก็ กราบขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะถ้าเกิดคอมเมนต์ใดคำถามใดที่ผมบ่ได้ตอบเนาะพี่น้องบางทีมันถามเข้ามาหลายผมก็บ่รู้ว่าจักผมสิตอบไปจั่งใด จั่งซี้ล่ะบางคอมเมนต์นะครับมีคนให้ความสนใจหลายผมก็สิออกมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องให้มันให้มันรู้กันหลายหลายคนนะบางเที่ยผมสิมาไล่ตอบเป็นคำถามคำถามคำถามมันก็บ่ไหวนะครับมันก็บ่ไหวก็เลยออกมาบอกมาตอบพี่น้องให้รู้ให้ได้ฟังในคลิปนี้นะครับเนาะเอามารวบรวมรวบรวมแล้วก็มาเฮ็ดคลิปคลิปเดียวเลยมันจั่งสิได้จบนะครับเนาะเออก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ ครับผมจั่งใดก็จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าก็จักสิออกมาจ่มมาโสเหล่อิหยังให้พี่น้องฟังอีกนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับคันมักจั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลก์กดติดตามให้บ่าวสงกรานต์นำนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ